ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ intergamesparkvdo Udonthani ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งม้าในเที่ยวที่ 9 เที่ยวรองสุดท้ายประจำนัดวันเสาร์นี้ รายละเอียดของการแข่งม้าในเที่ยวที่ 9 เที่ยวรองสุดท้ายมีดังต่อไปนี้ครับ
ด้วยชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดระยะ 1,000 เมตรในเที่ยวที่ 9 หมายเลข 1 มีศรทอง พาโชค เพิ่ม 3 ปอนด์ซองหมายเลข 3 หมายเลข 2 งามสมชาย สุริยา เพิ่ม 4 ปอนด์ซองหมายเลข 6 หมายเลข 2 กอพลพยัคฆ์เนรมิต เพิ่ม 3 ปอนด์ซองหมายเลข 2 หมายเลข 3 มหาการฉลองชัยซองหมายเลข 1 หมายเลข 3 กอทนายคบง่าย พงศธรซองหมายเลข 4 หมายเลข 4 ตุรกีโชคดี ลด 3 ปอนด์ซองหมายเลข 7 หมายเลข 5 เพชรนครนำโชค เพิ่ม 2 ปอนด์ซองหมายเลข 8 หมายเลข 5 กอฟาโรรุ่งโรจน์เพิ่ม 2 ปอนด์ซองหมายเลข 5 ค่ะ
มาทางเที่ยวที่9ที่รองสุดท้ายอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มากแล้ว ขณะนี้มีศรทองเป็นตัวนำทนายคบง่ายเป็นตัวที่สองตุรกีที่สามไปสี่ขณะนี้ทนายคบง่ายเป็นตัวนำมีศรทองเป็นตัวที่สองมหาการที่สาม ตุรกีที่สี่ถัดไปเป็นพลพยัคฆ์ เพชรนครฟาโร และงามสมชายคงไปสามขณะนี้ ทนายคบง่ายยังเป็นตัวนำมหาการเป็นตัวที่ สองมีศรทองที่สามถัดไปเป็นพลพยัคฆ์ ขณะนี้ ทนายคบง่ายยังเป็นตัวนำมีศรทองเป็นตัวที่ขณะนี้ทนายคบง่ายยังเป็นตัวนำคู่กับพลพยัคฆ์ ขณะนี้มหาการเป็นได้ในเขาเป็นตัวที่สามแล้ว มหาการเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 มหาการหมายเลข 3 ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง 1 นาที 0.61 วินาที ฟาโรห์หมายเลข 5 กชนะที่ 2 เวลาวิ่ง 1 นาที 0.65 วินาที ทนายคบง่ายหมายเลข 3 กชนะที่ 3 เวลาวิ่ง 1 นาที 1.14 วินาที มีศรทองหมายเลข 1 ชนะที่ 4 เวลาวิ่ง 1 นาที 1.25 วินาที